ครอบครัวปุ๊บ ปัญหาเกิดแน่นอน อารมณ์มันเกิด เพราะว่า ถ้าเราเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเจ้านายดุผู้จัดการว่าหรือว่าการที่เขามาบี้เราอย่างเงี้ยทำให้เราเครียดเรากังวลพอเครียดกังวลโดนดุโดนว่าอารมณ์เรา รู้สึกว่ามันไม่ถูกถ่ายออกเรากลับมาระเบิดกับกระโถนที่บ้านคนที่บ้านก็พอดีอะ
จ้ะ
เขาก็ทุกข์ตามเราไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องแยกภาวะตรงนี้ให้ได้ ไม่เอาความเครียดกลับมา งานก็คือจบที่งาน แล้วก็จบแค่ตรงนั้น กลับบ้านเราก็ปกติ เจอคู่ชีวิตเรา เจอแฟน เจอครอบครัวอย่างเงี้ย ก็ มีความสุข ในอยู่กับปัจจุบัน อันนั้นมันเป็นสถานที่อีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มันผ่านไปแล้วด้วย เราจะดึงมันมาโยงมันมา
ใช่ค่ะ
เอามาพัวพันกันหมดชีวิตเราก็จะไม่มีความสุขเข้าใจนะ
เพราะว่า
เปลี่ยนแปลงแล้วก็
อารมณ์ แต่ละช่วงคือ ก่อนหน้าเนี้ยไม่ดีพอหลังจากนี้อะก็กลับมาเป็นปกติอย่างเงี้ยคือจะเป็นแบบอารมณ์จะ
อืม
ไม่สม่ำเสมอคือจะขึ้นลงได้ตลอด
มันเป็นการทดสอบจิตเราทดสอบใจเราว่าจิตใจเรานั้นน่ะ
ใช่ ใช่
ก้าวผ่านไหมพิจารณาว่าสิ่งที่เรา ทำ หน้าที่ตรงเนี้ยเราได้อะไรแต่ถ้าเกิดเราคิดลบ มันก็จะเหนื่อยแล้วมันจะทุกข์
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีความคิดที่แบบโอ้เยอะเลยอะ
ใช่
กูเงินเดือนเท่านี้ ให้ทำมากมายเงินเดือนนิดเดียวหรือว่าเงินเดือนไม่คุ้ม และต้องมาสั่งนู่นเกินหน้าที่ตัวเองทำเกินหน้าที่ไม่ไหวหรอก ถ้าเราคิดในการที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนอะเราก็จะคิดว่าเราทำแค่นี้ไง
ใช่ค่ะ
เราก็ทำอยู่ในกรอบเรา แต่ถ้าเกิดเขามาให้เราทำมากกว่าที่เรามีหน้าที่อะ ถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่งก็คือว่า เขาไว้ใจเราแล้วก็เหมือนกับว่าให้เราอะ ได้พัฒนาด้วย
ใช่
และเราอาจจะมีโอกาสที่ก้าวข้ามขั้นในการที่เราจะมีตำแหน่งที่ดีในอนาคตได้ ถ้าเรามีความสามารถรอบรู้เข้าใจไหมลูกไม่ใช่ว่ามีแค่เนี้ยอยู่ในกรอบตัวเองกูทำอะไรกูทำแค่เนี้ย เหมือนกับว่าใครให้ทำอะไรหรือว่าจะผู้จัดการหรือว่า สั่งให้ทำอย่างอื่นที่นอกหน้าที่ก็รู้สึกไม่พอใจแล้ว ใช่เปล่าการที่เราไม่พอใจเนี่ยบางทีอะมันแสดงออกที่สีหน้านะ
จ้ะ
แม้แต่เราไม่พูด
ใช่
มันก็ออกที่สีหน้าแล้วเขาก็มองออกแต่บางทีบางครั้งเขาอาจจะทดสอบจิตทดสอบใจเราก็ได้
ใช่
อาจจะเป็น ทดสอบว่า เราก้าวเข้าไปทำงานตรงจุดเนี้ยเมื่อไปทำแล้วอะเราสามารถทำได้แล้วก็มีความเสียสละได้แค่ไหน
ใช่แล้วเราจะรับความกดดันตรงนั้นได้หรือเปล่า
ถ้าเราเสียสละ ถูก เพราะว่าบางทีเขาอาจจะบีบคั้น
ใช่
กดดันแล้วเราจะทนได้ไหมกับการที่เราจะสอบผ่านตรงช่วงบททดสอบตรงเนี้ย ใช่เปล่าแม้แต่การทำงานอย่างเงี้ยเขาก็ต้อง เหมือนกับว่ามีส่งบททดสอบอะไรให้เหมือนกัน เทสน่ะใช่ไหมว่าการที่เราจะผ่านงานในแต่ละขั้นแต่ละขั้นน่ะ
ใช่
ควรที่จะให้เราไว้ใจให้เราทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปไหมหรือว่าให้เลื่อนตำแหน่งอย่างไรหรือว่าให้บรรจุงานในขั้นต่อไปยังไง
ใช่
รู้เข้าใจปะ มันเป็นช่วงทดสอบด้วยเราก็ต้องฝึกตนเองให้มากฝึกความอดทนนะและมันจะทำให้เราอะเก่งแล้วก็แกร่ง เข้าใจปะ พอเราทำอะเราทำโดยที่ถ้าเราไม่คิดลบอะมันจะทำให้เราสบายใจ
ใช่
และทำให้เราทำงานได้อย่าง
มีความสุข
มีความสุขและมีประสิทธิภาพด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทำไปแล้วก็บ่นไปทำไปบ่นไปมันก็ทุกข์
ใช่ค่ะ
ทำไปก็ทุกข์แล้วมันก็เลยคิดว่าอุ๊ยไม่เอาแล้วไม่อยากทำหางานอื่นดีกว่า ก็เป็นอย่างเงี้ยไปอยู่ที่อื่นก็เจอ
ใช่
มันก็ไม่จบไม่สิ้น มันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่ตัวเรา บริหารจิตเราต่างหากถ้าเราจิตดีอะเราอยู่ที่ไหนก็ดีแม้แต่ไอ้ที่ที่มันบีบเราเนี่ยใช้งานเราเยอะๆเนี่ย นั่นน่ะเขาจะเห็นคุณค่าความสามารถเราว่าเราเก่งอะเราทำได้ทุกอย่างเลยถ้าเกิดสมมติว่า เราทำได้หลายๆอย่าง กับอีกคนหนึ่งทำได้อย่างเดียวอะจะเลือกใครอะ เอาคนที่เป็นถ้าเราหัวใจเป็นนายจ้างอะถูกเปล่า
หลายอย่าง
ใช่ไหม เหมือนกับหลายๆที่อะคนนี้เป็นเก่งภาษาพูดได้หลายภาษาแต่คนนี้พูดไม่ได้ภาษาไม่ได้เลยไม่มีความสามารถพิเศษเลยก็ต้องเลือกคนที่มีความสามารถมากกว่าจริงเปล่าแล้วบางคนอะถึงเวลากลับบ้านเลย จะแบบเลตนิดหน่อยไม่ได้เลยตรงต่อเวลากลับบ้านเลยเช้าก็ตอกบัตรตรงต่อเวลา ใช่เปล่า แต่อีกคนหนึ่งเลตได้ กลับช้าแต่ว่า คือถ้าเกิดวันไหนที่ไม่มีโอทีอย่างเงี้ยอะช่วยเลตหน่อยกลับครึ่งชั่วโมงกลับ ช้าครึ่งสักชั่วโมงหนึ่งเงี้ยเสียสละ ถ้าเราไม่มีความเสียสละเลยเราก็เข้ากับสังคมยากนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนน้ำใจที่เราจะเป็นการวัดคุณค่าในตัวเองเหมือนกันที่สังคมหรือคนรอบด้านเขาจะมองเห็นตัวเรา แต่การทำความดีที่เรามีความเสียสละเนี่ยเขาจะมองเห็นเอง ในสิ่งที่เราทำโดยธรรมชาติอะ ถ้าธรรมชาติที่เราเป็นน่ะ แล้วมันแสดงออกมาเนี่ยมันก็จะแสดงผลให้คนรอบข้างเขาจะเห็น มันจะมีพลังในตัวมัน ถ้าเรามีพลังที่ดีอะใช่เปล่า พลังความสุขหรือว่าทำแล้วเรามีความสุขแล้วเราเต็มใจ เจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าทุกคนน่ะเขาจะเห็นว่าเออ คนนี้มีน้ำใจแล้วก็เสียสละแล้วก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยอะ บางทีบางครั้งอะเล็กๆอะมันทำให้ชีวิตของคนบางคนน่ะเปลี่ยนเลยนะ บางคนน่ะถ้าเกิดจุดเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย สามารถที่จะแบ่งปันแล้วก็เสียสละเวลาหรือว่าอะไรได้อะ ทำให้เจ้านายรัก เราก็เห็นคุณค่าเราก็สามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนให้อะไรอย่างเงี้ยลูกเข้าใจนะมันเป็นจุดเล็กๆอะแต่ว่ามันสามารถทำให้เราพาชีวิตเรามีความสุขในช่วงหลังนะ มันอาจจะต้องฟันฝ่าความทุกข์ความอดทน ความเรียกว่า ความเพียรแล้วก็ ขันติบารมีในตัวเราอะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อดทนอดกลั้นนะ และเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสด้วย จริงไหมถ้าเรามีความอดทนปุ๊บ ความอดทนเนี่ยมันจะเผากิเลสในใจเราได้ ถ้าเราอดทนได้ นึกไหมเคยเป็นไหมว่า เวลาที่เราอะ อดทนอะไรบางอย่างไม่ได้เรารู้สึกข้างในมันว้าวุ่น จิตมันแบบสับสนแล้วก็ร้อนรนไหม
ร้อน เหมือนตอนนั่งสมาธิ
เออ
แล้วจิตเราไม่นิ่งแบบมันร้อนวูบวาบวูบวาบ
เออ
แล้วจิตเรา มันก็คิดวกวนวนไปวนมาอยู่ในจิตอย่างนี้
ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่สงบ
ใช่
แต่ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีขันติความอดทนมันก็จะสงบได้ใช่ไหมลูก เนี่ยมันเป็นการพัฒนาตัวเราเลยแหละ สำคัญเนาะแม่มองว่าการที่ลูกมาตรงเนี้ย พอการมาเป็นลูกศิษย์ หลายๆปีอะ ค่อยๆปรับทีละขั้นเนาะเห็นตัวเองไหม
เห็น
เป็นตามขั้นบันไดเนาะ
ใช่
ดีตามระดับใช่ปะ
ตาม
ไม่ใช่พุ่งขึ้นลิฟต์เลยนะ
ใช่
ไม่
ไม่ขึ้นลิฟต์นะ
ใช่
เอาเป็นขั้นบันไดดีกว่า มั่นคงกว่าเนาะลูกนะ แล้วก็ให้เห็นว่าเมื่อเรา ค่อยๆนี่ไปเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราว่าเออชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรมาระดับหนึ่งจิตเราดีขึ้นอย่างไรมาระดับไหนถูกปะ เหมือนกับคุณภาพชีวิตเราอะ ดีขึ้นอย่างไรดีขึ้นไหมดีขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นไหมเหมือนหน้าที่การงาน แม้แต่การที่เราอะทำงานที่นี่บางทีทำที่เก่ามาเป็น10 ปี แต่มันเหมือนอยู่กับที่แต่มันมีอะไรที่บีบต้องให้เราออกมีเหตุที่จะต้องให้เราออก เพื่อที่เราจะก้าวไปทำที่ใหม่ที่ดีกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไงลูกเข้าใจนะเพราะฉะนั้นนะบางคนน่ะ ยึดติด กับที่เดิมๆกลัวกลัวนะความกลัวมีความกลัวกลัวออกไป กลัวออกไปแล้วแบบ ไม่เหมือนที่เก่าอันนี้เราอยู่อย่างแบบชินแล้วไงเคยชิน เพราะว่าความชินเราอยู่มานานกูจะทำยังไงก็ได้แต่กูก็คืออยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเราก้าวออกไป แล้วกล้าก้าวมันก็จะพัฒนาและเราจะมีความ active ในตัวเอง
ใช่
และชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเป็นการเลื่อนขั้นชีวิต แล้วก็ ทำให้เรามีจิตที่พัฒนาไปเรื่อยๆ จิตพัฒนาร่างกายพัฒนา เรียกว่ามีวิสัยทัศน์มีพัฒนาการตัวเองไปในขั้นที่ดีกว่า และชีวิตมันจะมีคุณภาพลูกนะ สาธุนะลูกนะ